สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวการซ่อม Samsung สามสิบสอง นิ้วนะครับ รุ่น แอล เอ สามสอง อาร์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อะไรเอ่ย เจ็ดหนึ่ง บี เอ นะครับ แอล เอ สามสอง อาร์ เจ็ดหนึ่ง บี เอ อาการนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ครับ ก็บอร์ดพวกนี้ครับ ก็รู้กันอยู่นะครับว่าจะเกิดจาก C นะครับ เน่าเป็น แอล ซี ดี นะครับ ตัวเก่าแรกๆเลยนะครับ ก็จะเป็น C กระป๋องครับ ผมก็จะทำเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นบางตัวครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นตัวที่เยิ้มสุดนะครับ ก็ครับหลังจากเปลี่ยนแล้ว ตรงนี้บอร์ดบางตัวก็จะมีกาวนะครับ กาวจะชอบมาเกาะทรานซิสเตอร์ตัวนี้ในกรณีไฟไม่เข้าหรืออะไรนะครับ ลองย้ำลองอะไรดูนะครับ ก็ระวังไฟค้างที่ C นะครับตัวใหญ่นะครับ อันนี้เอาแบบคร่าวๆรวบรัดนะครับ เพราะผมจะต้องรีบประกอบนะครับ อันนี้ครับผมได้ทำการเปลี่ยนสีแล้วเราสักพักนะครับ เสียบภาพเสียบอะไร ตัวนี้ต้องเสียบภาพก่อนนะครับ เสียงถึงจะมานะครับ นี่ครับ เสียงถ้าเร่งแรงนะครับ ตอนนี้ครับเร่งแรงจะตัดวูบตัดวูบบางครั้งก็ไม่มาเลยครับ แล้วก็ถ้าลดมาเบาๆนะครับ โอเค สัญญาณเบาไม่ถึงจาก จากเครื่องเล่นมาเข้าหรือจากมือถือมาลองทดสอบเสียงดูนะครับ เอาเสียงเข้าแต่ส่วนภาพก็ต่อภาพไว้จากกล่องจากอะไรจากซีดี ดี วี ดี อะไรเงี้ย ผมก็ต่อตรงนั้นไว้ครับ ก็ เสียงก็มามั่งหายมั่ง นะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยแบบนี้ครับ ดังปักเวลาเพลงกำลังเริ่ม ก็หาย เนี่ยครับ ตัวนี้ครับผมได้ทำการเปลี่ยน C เปลี่ยนอะไรแบบล้างปิ้นแบบดีแล้วนะครับ ก็ยังไม่รอดครับ ก็ลองมาวัด โดยการเข้าไปดู Data Sheet เอ็น ที พี สามพัน นะครับ ตัวนี้ ไอ ซี ขยายนะครับ ก็ไปดูแล้วก็เท่านั้นครับ เปลี่ยน ไอ ซี ก็มึนตึบครับ ตอนนี้ก็ลอง ต้องดักวิธีดูเพราะยังไงมันก็ดังมาแล้วแล้วแล้วก็ตัดหายดังมาแล้วก็ตัดหายนะครับ ก็เลยเอาเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ อะไรนะครับ ก็คือแค่ว่าเราผ่านตรงนี้มา ก็อยากมานำเสนอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมได้ทำการนะครับ วัดนะครับ ขาสอง นับจุดตรงนี้ครับ หนึ่งสองครับ ซึ่งจะเป็น เดี๋ยวผมสั่งลง Data Sheet ดูครับ แต่ว่าวิธีของผมแค่วัด วัดตอนไฟมันมาสะอึกสะอึกนะครับ อย่างครับตอนมันมามันดังนะครับ ผมวัดโดยโดยวัดตรง C ตรงนี้ครับ ดูที่มิเตอร์ครับ อันนี้เดี๋ยวผมกลับ ผมดึงไปผมกลับมิเตอร์ เอาแดงมาจับนะครับ ดูที่มิเตอร์ครับ ตอนมันจะดังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาแล้วมันจะดังครับ ถ้าไฟขึ้นมาครับ ตั้งสิบนะครับ สิบ ดี ซี นะครับ สิบโวลต์ ดี ซี นี่ครับ ผมก็ ลองเอาวิธี ง่ายสุดนะครับก็คือจับกาวข้างหนึ่งครับสายไฟนะครับบัดกรีตรงกาวน็อตก็ได้ครับเนี่ยหรือเนี่ยตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ นี่นะครับเมื่อบัดกรีกาวนะครับผมจะทำการ เอาสายเส้นนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ บัดกรีลงตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมบัดกรีดูมันน่าน่าจะสายมันอ่อนมันอาจจะแตะไม่ดีครับเดี๋ยวก่อน ผมจะถ่ายให้ดูครับ ตอนนี้มัน พอดีใช้มือเดียวครับเดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ เสียงจะมาเลยนะครับก็คือบัดกรีลงกาวแบบนี้ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ นี่ครับ ออกเสียงหายนะครับ จี้เข้าคืนนะครับ ผมว่ามันมันไม่โดนครับเพราะสายมันอ่อน ปลายมันอ่อนครับมันไม่มีแรงไปโดนตะกั่ว โอเคเดี๋ยวผมบัดกรีเข้าเลยกว่าครับนี่ครับเสียงมาเลยนะครับ นี่ครับเอาออก นี่ครับ เอาออก มันต้องดัน โอเคครับเอาเป็นแนวทางครับเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วครับ บอร์ดนี้ครับ โอเคครับ บัดกรีนะครับเข้าตรงนี้อย่าลืม บัดกรีกาวลงครับ ต้องวัดไฟก่อนนะครับตอนเสียงมา โอเคเดี๋ยวผมบัดกรี นี่ครับบัดกรีเข้านะครับ เสียงดังแรงครับเร่งแรงไม่ตัดไม่อะไรครับ เดี๋ยววัดไฟดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับตอนนี้เดี๋ยวผมไม่ใส่เสียงเพราะมันดังเกินไป วัดไฟดู อ๋อวัดไฟมันไม่ได้ลืมไปว่าต้องมันลงกาวนะครับโอเคครับ มันไม่ขึ้นอยู่แล้วครับตอนนี้ พอจับยัดลงกาวแล้วครับ โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม